เขาอยาก
อ่าสวัสดีค่ะน้ำหวาน
สวัสดีค่ะ
ค่ะหนูปั้นตุ๊กตาอะไรลูก หุ่นอะไรลูก
ข้าสกัน
อะไรนะ
หุ่นทอดสกัน
หุ่นทศกัณฐ์หุ่นเก่งมากเลย
ข้างในดูสวยไหมดอกไม้ตัวเนี้ย
ทศ สวยมากค่ะ
เนี่ยไงตัวเนี้ย
อ๋อมีดอกไม้ด้วย ทศกัณฐ์นี่มันเป็นอะไรคะลูก
ดอกไม้เรนโบว์
ทศกัณฐ์มันเป็นอะไรคะ
ยักษ์
มันเป็นยักษ์ ยักษ์ดุร้ายไหม
ดุ
ดุ คุณครูกับยักษ์นี่อะไรดุกว่ากันคะ
ยักษ์
ยักษ์ <laughs> อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูไปดูคนอื่นต่อนะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ไม่มีใครปั้นสวยเลยเอามา
สวัสดีค่ะพบพร
สวัสดีค่ะ
ค่ะธรรมะสวัสดีหนูปั้นรูปอะไรคะ
ตัวเป็น หุ่นข้อสการค่ะ
หุ่นทศกัณฐ์
แต่ละตัวเป็นมา
มันเป็นสีอะไรอ่ะ ตัวทศกัณฐ์นะลูก
สีเขียว
สีเขียวค่ะ ไหนขอดูหน่อยสิลูก
อุ้ย
ยกขึ้นมาได้ไหม
ขาหลุด เอ้าขาหลุดแล้วอ่ะ
ยกขึ้นมาได้ไหมลูก
มันใหญ่มันไม่สวยเลย
เด็กๆเขาก็กำลังสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ในงานจิตเอ่อ ในการสร้างสรรค์นะคะ
นี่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 
งานปั้น
อ่ะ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 
ปั้นหุ่นทศกัณฐ์นะคะ ตามเรียน เอ่อวิชาโขนน้อยเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการเด็กปฐมวัยนะคะ การปั้นก็จะฝึก อันนี้ใช่ไหมที่หนูปั้นเนี่ย ไหนหันหน้าหันหน้าทศกัณฐ์ให้คุณครูดูหน่อย อู้ สวยอ่ะ โอ้
ผมหลังไม่
แหมปากทศกัณฐ์สีแดงเลย โอ้โห
เจ็บ
อ่ะโอเค เดี๋ยวคุณครูไปดูคนอื่นต่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผมจะทำอ้าวหัวหลุด
อ่าสวัสดีค่ะชุ่ม ธรรมะสวัสดีค่ะลูก อ่า หนูไปทำอะไรคะ
ยักษ์
โอ้ยหัวรุด หนูปั้นอะไรอยู่คะ บอกคุณครูสิ
ยักษ์ค่ะ
ยักษ์ค่ะ ยักษ์มันชื่ออะไรนะ
ยาเขียว
ยักษ์มันชื่อยักษ์อะไรลูก
ข้าราชการข้าราชการ
ทศ อ่า ทศกัณฐ์แล้วหนูปั้นเสร็จหรือยังคะ
แต่ค่ะที่ยังไม่ได้
อ๋อ เหลือแต่ขาที่ยังไม่ได้ มันติดยากใช่ไหม แหม คนนี้อยากโชว์ อ่ะ ไปไปหาคนไทยก่อนนะ บ๊ายบายค่ะชุ่ม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อ่ะ ว่าไงคะ คุณลูกกัญชัย อ่ะ ปั้นรูปอะไรมาคะ
เทศกาล
ทศกัณฐ์ไหนดูซิ ทศกัณฐ์นี่มันเป็นสีอะไรอ่ะ
สีเขียว
สีอะไรคะ
เขียว
ทศกัณฐ์มันสีเขียวนะคะ แล้วก็กัญชัยอยากมีความใฝ่ฝันอยากเป็นอะไร
แขนจะค่ะ อยากเป็นทศกัณฐ์
อยากเป็นทศกัณฐ์แล้วหนูเป็นได้หรือยังลูก
หนูอยากเป็นนางรำค่ะ
ยังรอไหนลองทำท่าทศกัณฐ์ให้ดูสิ อ่ะเราวางตุ๊กตาก่อน
ไม่ ไม่
วางตุ๊กตาหุ่นปั้นก่อนลูก
ไม่ทำ
ทำไมอ่ะ
ไม่
อยากเป็นก็ต้องกล้าแสดงออกสิ ไหนลองก่อนลูกมา
หนูชอบเป็นนางรำค่ะ
อ่ะไม่นะไม่นะอ้าวโอเค เดี๋ยวคุณครูให้ชุ่มเป็นนางรำก่อนเลยนะคะ คุณครูไปขอดูมาวินก่อนนะ บ๊ายบาย
มาวินว่าไง
สวัสดีครับ
มาวินยัง
อ่ามาวินสวัสดีครับธรรมะสวัสดีครับ
ยัง
ไหนอ่ะลูกอ่าทศกัณฐ์ของคุณครูอยู่ไหนคะ
มาวินไม่ได้ทำค่ะ
ไหนทศกัณฐ์ ยังไม่มีนะคะ มาวินเขาก็จะเป็นอ่าเด็กแล้วแต่อารมณ์นะคะ แต่ละวันก็จะมีความที่ไม่เหมือนกัน
ไหน
นะคะ ในแต่ละวันอ่ะสู้ๆสิครับลูก มาวินสู้ๆมาวินนี่สู้ๆค่ะ
วางไว้
ธรรมะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
มา
อ่าหัวเราะอีกหัวเราะอีก หัวเราะเรื่องอะไรเนี่ย
ป่า
งานก็ไม่เสร็จยังหัวเราะอีกอ่ะคุณครูไปดูเพื่อนคนอื่นก่อนนะ ไปก่อนนะครับ ทำยังไงอะครับ คุณครูจะไปแล้วทำยังไงครับ
สวัสดีครับ ครูเก่งแล้วก็หนู
อ่ะ
ง่ายมาก
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
หัวหลุดไปแล้ว ใช้ท่อครับ
เด็กชายท่อ เด็กชายท่อทำอะไรครับ
มาวิน
วันนี้
มาลูก
ไหนดูซิไหนคุณครูขอชมหน่อย ว้าย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาต่อก่อนต่อก่อนต่อก่อน
แล้วมาครูเก่งครูเก่งค่ะ
นะคะ อ่า จ๋า
ค่ะหลุดทางแล้ว
ไม่เป็นไรค่อยๆต่อค่อยๆต่อ
พี่ยังไม่ค่อยต่อ
นี่บางทีเราปั้นแนวนอนอ่ะเราปั้นเอาไปทับกับพื้นเนี่ยมันก็จะทำให้เวลายกขึ้นมามันจะหลุดไงถ้าเราทำแนวตั้งโอ้นี่ไง หุ่นทศกัณฐ์นะคะไหนกดไลค์ให้หุ่นทศกัณฐ์หน่อย
คุณคะหัวหัวกับขาหลุดแล้วค่ะ
กดไลค์ อ่าหุ่นทศกัณฐ์ของท่อเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ครูเก่งคะ ครูเก่งคะหัวคณวันหลุดแล้วค่ะแล้วก็ขาด้วย
ไหนคะไหนคะโอ้คนนี้คนนี้ช่างคุยนะคะวันนี้วันนี้อารมณ์ดีจะคุยเป็นพิเศษ
นี่ไงหัวหลุดแล้วด้วย
หัวหลุดแล้วด้วยอ่ะต่อต่อค่ะคุณลูก
ครู
อ้าวแก้วใจทำอะไรมาส่งคุณครูคะวันนี้
ทำยักษ์ค่ะ
ทำยักษ์ชื่ออะไรคะ
สักกัน
ทศกัณฐ์นะคะ
สม
อ่าสมยศทำอะไรคะลูก
ทำโพสกัน
อ่าทศกัณฐ์เหมือนกัน นิดาเสร็จหรือยังคะธรรมะสวัสดีหน่อยค่ะ
อาฟ้าเขียว
ค่ะเด็กๆก็จะได้ทำกิจกรรมนะคะ